แม่ทัพพักที่สองนะคะก็ร่วมกับทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการการก่อสร้างฝายชะลอน้ำราดรักร่วมใจในพื้นที่ของจังหวัดชายภูมิค่ะพลโททวัส,สุกลังแม่ทัพพักที่สองพร้อมด้วยนายวิเชียนจันทรน ขอภัยนะคะจันทราโนทยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิและนายพัทรรลนนนองคายพูวงหน่วยการสํานักงานชนประธานเขตที่6ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการก่อสร้างฝายชะลอน้ําราดรักร่วมใจในพื้นที่ตนนําบลหนองแวงอําเภอหนองบัวแดงซึ่งมีประชาชนในพื้นที่และสํานักงานชนประธานเขตที่6ร่วมกันจัดสร้างขึ้น โดยเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสเจริญพระชนพรรษา83,000พรรษาในวันที่12สิงหาคม2558 และยังสามารถเป็นแหล่งเก็บกักน้ําทุนไว้ใช้ในช่วงที่ขาดแคลนน้าในช่วงพัยแลง้งเป็นการขับเคลื่อนของภาคประชาชนโดยไม่ต้องพึ่งพางบประมาณจากทางราชการอีกทั้งยังสร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชนและหน่วยงานราชการทําให้เกิดความรักความหวงแหนและความรู้สึกความเป็นเจ้าของประเทศ